คุณกำลังฟัง lumpsum พอดแคสต์ lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ SumMoney เล่าเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย by lumpsum กับเก๋เก๋ดารินปริญญากุลค่ะ เรายังคงอยู่กันในซีรีส์แม่สอนลูกรวยนะคะ ซึ่งเก๋ก็จะกลั่นกรองจากประสบการณ์ของตัวเองค่ะ ทั้งจากการอ่านหนังสือการเรียนรู้จากคนอื่นนะคะ หลักๆเนี่ยเก๋อยากเอาไว้สอนลูกตัวเองนะคะ ไม่อยากให้เขาเสียเวลาในชีวิตเหมือนที่เก๋เคยเสียมาแล้ว เพราะเก๋ก็รู้สึกว่าการที่เรามาเรียนรู้ทั้งเรื่องของ growth mindset เรื่องของการวางแผนการเงินที่ค่อนข้างช้าก็คืออายุ สี่สิบ บวกๆแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันช้า แล้วก็ไม่อยากให้ลูกเนี่ยต้องเสียเวลาแบบเรานะคะในอีกมิตินึงค่ะ เก๋ก็อยากให้กำลังใจคนที่เริ่มช้าด้วยนะคะ ว่าเริ่มเลยเถอะ มันเป็นไปได้นะคะ มันไม่มีอะไรที่สายเกินไป เพราะว่าเก๋ก็เพิ่งเริ่ม และเก๋ก็ทำอยู่ และชีวิตมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมุมมองทางความคิดนะคะ ความสุขของตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการเงินด้วยนะคะใน episode นี้ค่ะ เก๋ก็จะชวนคุยในเรื่องของ สาม แนวคิดเพื่อควบคุมชีวิตและการเงินของตัวเองค่ะ โดยเฉพาะนะคะ ใครที่คิดว่าตอนนี้ชีวิตฉันที่ต้องเป็นแบบเนี้ยมันเป็นเพราะคนอื่น เป็นเพราะว่าพ่อแม่เราไม่รวย เป็นเพราะเราถูกปลูกฝังมาแบบนี้ เป็นเพราะเศรษฐกิจไม่ดี เพราะเจ้านายแย่ เพราะเพื่อนร่วมงานห่วย อะไรก็ตาม ถ้าเกิดยังมีความคิดแบบนี้นะคะ แสดงว่าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังให้คนอื่นควบคุมชีวิตของคุณอยู่ ชีวิตจะไม่มีทางเป็นอิสระได้เลยค่ะ การควบคุมชีวิตตัวเองนะคะ เป็นหนึ่งในนิสัยของผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะ ในหนังสือ Seven Habits เนี่ยเขาใช้คำว่า proactive ก็คือการดึงอำนาจควบคุมกลับมาที่ตัวเอง รับผิดชอบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ว่าเราเนี่ยต้องเป็นผู้แก้ไขสถานการณ์ค่ะ ไม่ว่าใครจะทำให้มันเกิดขึ้นก็ตามก่อนที่จะไปดูการควบคุมตัวเองนะคะ ไปดูลักษณะของคนที่สูญเสียการควบคุมกันก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ คนที่สูญเสียการควบคุมในชีวิตและการเงินของตัวเองนะคะ ก็คือเขาจะไม่ไว้วางใจในชีวิตค่ะ รู้สึกตัวเองเป็นเหยื่อของสถานการณ์ หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ถ้าเป็นเรื่องเงินนะคะ เขาจะรู้สึกว่าคนอื่นเป็นผู้กำหนดการเงินของตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะหาเงินได้มากกว่านี้นะคะจากประสบการณ์ของตัวเก๋เองนะคะ แล้วก็การอ่านการฟังชีวิตของคนประสบความสำเร็จมาเยอะนะคะ เก๋ก็ตกผลึกออกมาได้เป็น สาม แนวคิดนะคะ ที่อยากให้ทุกคนลองปรับเปลี่ยนนะคะ เพราะมันจะทำให้เราสามารถควบคุมชีวิตแล้วก็การเงินของตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ มาดูกันที่ความคิดหรือว่า mindset แรกนะคะ ก็คือเราต้องรู้จักตัวเองค่ะ แล้วก็สร้างชีวิตตามจริตของเรานะคะ เราต้องรู้นะคะว่าเรามีพื้นฐานนิสัยยังไง เรามีแพทเทิร์นการใช้ชีวิต การตอบโต้ต่อสถานการณ์ต่างๆยังไง และที่สำคัญค่ะ ก็คือต้องรู้ว่าความคิดอะไรอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมนั้นๆของเรา โดยเฉพาะพฤติกรรมที่มันส่งผลกระทบทางลบต่อชีวิตที่เราไม่ชอบเราไม่อยากได้นะคะ จากนั้นค่ะก็เปลี่ยนมุมมองต่อมันสมัย พร้อมกับหาวิธีจัดการที่เหมาะกับจริตของตัวเองค่ะ เก๋บอกเลยนะคะว่าทุกคนในโลกนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันค่ะเวลาที่เราเห็นคนอื่นทำวิธีโน้นวิธีนี้แล้วสำเร็จ แต่ว่าเฮ้ยทำไมบางทีมันใช้กับเราไม่ได้นะคะ หน้าที่ของเราเนี่ยก็คือต้องหาวิธีที่มันใช้ได้ผลกับตัวเอง เราอาจจะหาหลักฐานค่ะ หาคนที่เขาคล้ายๆเราเนี่ย แต่เขาผ่านมันมาได้ แล้วก็เรียนรู้จากเขานะคะ หรือว่าถ้าเราไม่เจอเราก็ต้องหาวิธีที่มันเป็นของเรา เอาวิธีอะไรจากคนอื่น แล้วก็มาปรับใช้ให้มันเป็นของเราให้ได้ค่ะเก๋ยกตัวอย่างตัวเองนะคะ เก๋มีแพทเทิร์นทางการเงินอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ที่เก๋ก็เพิ่งเคยสังเกตตัวเองเหมือนกัน ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเก๋ชอบใช้เงินซื้อของฟุ่มเฟือย เวลาที่เก๋เหนื่อยจากการทำงาน หรือว่าไม่พอใจอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ รู้สึกว่าชีวิตยังไม่ดีอะ เมื่อก่อนเนี่ยเก๋ก็จะใช้บัตรเครดิต เก๋เคยเป็นหนี้บัตรเครดิตเคยเล่าแล้วนะคะซึ่งตอนนั้นน่ะเวลาเก๋เหนื่อยหรือว่าเก๋รู้สึกไม่พอใจเก๋ก็จะรูดบัตรซื้อของนะคะ แต่ว่าเก๋เปลี่ยนพฤติกรรมนั้นได้หลังจากที่มาเรียนรู้เรื่องการวางแผนการเงินเนาะเราก็รู้ว่าอันนั้นน่ะมันไม่ดีแล้วเก๋ก็จดบันทึกค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็รู้ว่าตรงเนี้ยเป็นรูรั่วเก๋ก็แก้มันนะคะ โดยที่เรารู้ว่าไม่ดีเราก็ไม่ทำนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเก๋จะบอกว่านิสัยนั้นของเก๋มันยังอยู่นะคะ เพราะว่าเก๋ยังคิดแพทเทิร์นเดิมอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนจากเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเป็นอะไรรู้ไหมคะ เป็นหนังสือค่ะ เป็นคอร์สเรียนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เก๋หันมาสนใจอย่างอื่น ซึ่งเก๋เก๋ไม่ได้ไปโฟกัสไอ้ตรงนั้นละ เก๋ก็มาสะสมหนังสือสะสมคอร์สเรียนที่บางทีไม่ได้อ่านไม่ได้ใช้นะคะ เพราะ pattern ความคิดเดิมของเก๋ยังอยู่ เพราะเก๋ยังรู้สึกว่าบางทีเก๋เหนื่อยกับการทำงาน เก๋ไม่พอใจชีวิตตัวเองที่เป็นอยู่ เฮ้ย มันก็น่าจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้ เราก็เลยหาความรู้หาอยู่นั่นนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าเก๋ไม่ได้แก้ที่ต้นตอค่ะ ต้นตอของความรู้สึกนะคะ จนเก๋ได้มานั่งคุยกับตัวเองนะคะ เก๋ก็ค้นพบว่าต้นตอของความรู้สึกนี้ของเก๋เนี่ยคืออะไร ถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะ เวลาที่เหนื่อยจากงานเนี่ย มันแสดงว่าเราไม่เห็นคุณค่าของงานที่ทำค่ะ เราไม่รู้ว่าเราได้ส่งมอบคุณค่าอะไรออกไปให้ใครบ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของการไม่พอใจชีวิตตัวเองเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเก๋ไม่เคยมองสิ่งที่ตัวเองมีค่ะ เก๋ไปโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองขาดอ่ะ คือไปมองอยู่ตลอดเวลาว่าเราอยากเป็นแบบไหน เรายังไม่มีอะไรนะคะ ซึ่งมันทำให้เก๋รู้เลยค่ะว่าถ้าเก๋ไม่เปลี่ยน pattern ความคิดของตัวเองเนี่ยเก๋จะแก้นิสัยนี้ไม่ได้นะคะ วิธีที่เก๋ใช้ได้ผลกับตัวเองนะคะ ก็คือไปแก้ที่ความคิดของเราค่ะ ตอนนี้เก๋ก็มานั่งพิจารณาว่างานของเราเนี่ยมันมีคุณค่าอะไรต่อใครบ้างนะคะ มันก็จะทำให้ความเหนื่อยความเบื่อที่เรามีต่องานเนี่ยลดลงนะคะ แล้วก็เก๋รวบรวมสิ่งที่มีค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีอะไร แล้วเราดีที่สุดในจุดที่เรามีหรือยังนะคะ เก๋ก็เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเก๋นะคะ ก็มีคน support มากมายค่ะ มีเงินเดือนใช้นะคะ ไม่เคยที่จะต้องอดอยากอะเอาง่ายๆนะคะ แล้วก็เห็นว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะดีขึ้น เราก็แค่เสริมทักษะที่เราควรจะไปเรียนรู้อีกนิดๆหน่อยๆ เราก็จะดีขึ้นได้ทีละนิดทีละนิดนะคะ เมื่อเรารู้สึกพึงพอใจแล้วก็นับถือตัวเองนะคะสำหรับตัวเก๋นะคะ เก๋คิดว่าพอเก๋ได้เติมเต็มตรงนี้แล้วเนี่ยการใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยของเก๋เนี่ยจะลดน้อยลงนะคะ ถ้าเพื่อนๆใครเป็นแบบเก๋ก็ลองเอาไปใช้ดูส่วนถ้าใครมีปัญหาอย่างอื่นนะคะ ก็ลองไปนั่งทำความเข้าใจกับตัวเองนะคะ ดูว่าต้นตอของปัญหาเนี่ยคืออะไร แล้วก็ไปเปลี่ยนที่ต้นตอเปลี่ยนที่ความคิดนะคะ แล้วนิสัยที่เราไม่ชอบในตัวเรา เราอยากดีขึ้นเนี่ยมันจะดีขึ้นได้นะคะ ซึ่ง mindset ข้อแรกเนี่ยเก๋ว่าสำคัญที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักตัวเองเนี่ยเราจะเดินต่อไม่ได้นะคะ มากันที่แนวคิดหรือว่า mindset ข้อที่สองค่ะ ก็คือเรียนรู้จากสิ่งที่เคยทำผิดพลาดค่ะ คนที่ไม่เคยทำผิดเนี่ยก็คือคนที่ไม่ทำอะไรเลยนะคะ คือชีวิตเนี่ยมันต้องเรียนรู้จากความผิดที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเรียนรู้ได้เนี่ยเราต้องไม่ตกเป็นเหยื่อก่อนนะคะ เราต้องไม่คิดโทษคนอื่นว่าความผิดนี้มาจากใคร ไม่คิดโทษตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ค่ะ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือวิเคราะห์ความผิดพลาดนั้นค่ะว่ามันมาจากเหตุอะไร แล้วก็กลับไปลุยมันใหม่ ด้วยวิธีการใหม่ ด้วยความเข้าใจใหม่นะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นตัวอย่างของเก๋เนี่ย เก๋เคยผิดพลาดเรื่องการลงทุนในหุ้นนะคะ เพราะว่าช่วงที่เก๋เข้ามาลงทุนใหม่ๆเนี่ย เก๋ก็เหมือนแมงเม่าทั่วไปอะค่ะ ก็เล่นหุ้นปั่นนะพูดง่ายๆ แล้วเก๋เคยขาดทุนนะคะ วันเดียว หกหมื่น บาท ซึ่ง หกหมื่น บาทเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน คือมันเยอะมากนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่เงินเก๋เองค่ะ มันเป็นเงินของแม่สามีด้วยนะคะ มันทำให้เก๋รู้สึกแบบหนึ่งคือรู้สึกผิด แล้วก็รู้สึกเข็ดแบบว่าไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเก๋ก็ออกจากตลาดไปเลยนะคะคือไม่เอาแล้วเข็ดแล้ว แล้วเก๋ก็ยังไปเที่ยวบอกใครๆเวลามีคนมาถามเก๋เรื่องหุ้นนะคะ ว่าโอ๊ยอย่าเข้ามาเลยตลาดอ่ะมันไม่โอเค เข้ามาแล้วจะเจ๊งจะขาดทุนนะคะ กลายเป็นแบบนั้นไป นั่นแสดงว่าเก๋ไม่ได้เรียนรู้จากสิ่งที่เก๋เคยผิดพลาดเลยนะคะ พอเก๋ได้มาศึกษาเรื่องการพัฒนาตัวเองเนาะ เก๋ก็เลยกลับมาดูประสบการณ์ตรงนี้ของเก๋อีกครั้งหนึ่งค่ะ เก๋ก็กลับมาใหม่ แล้วก็มาเรียนรู้ตัวเองใหม่นะคะ คือเก๋รู้ว่าเราเนี่ยทำใจในการคัดลอสหรือว่าตัดขาดทุนไม่ได้นะคะ คือเก๋เป็นคนที่ไม่ชอบขายหุ้นนะเอาง่ายๆนะคะ ดังนั้นก็เลยรู้ค่ะว่าถ้าเป็นพวกหุ้นผีบอกหุ้นอะไรที่เป็นทางเทคนิคเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมกับเรา เก๋ก็เลยไปศึกษาแนวทางของ วี ไอ นะคะ ก็คือหุ้นคุณค่าเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานนะคะ แต่เก๋ก็พลาดอีกค่ะ เพราะว่า เก๋ไปซื้อหุ้นดีก็จริง แต่เก๋ไปซื้อตอนที่ราคามันสูง เพราะว่าเก๋กลัวตกรถค่ะ ก็ได้บทเรียนมาอีกหนึ่งข้อนะคะว่าบางทีเนี่ยการไม่ลงทุนอาจจะเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดนะคะ ถึงแม้จะเป็นหุ้นพื้นฐานดี แต่ว่าถ้าเป็นหลักการ วี ไอ จริงๆเนี่ย ตอนเราซื้อเราต้องซื้อต่ำกว่าราคาที่เหมาะสมด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เก๋กลับไปเรียนรู้ใหม่ แล้วก็เก๋กลับเข้ามาลงทุนใหม่ด้วยความเข้าใจใหม่นะคะ ก็ยังต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้เป็นคนที่เก่งกาจในด้านนี้นะคะ แล้วก็การลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย เก๋ก็รู้เลยว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราเท่าไหร่ เก๋ก็เลยกันเงินแค่ส่วนเดียวเอาไว้ลงทุนนะคะ ส่วนเงินส่วนใหญ่เนี่ย เก๋ก็ให้มืออาชีพบริหารก็คือลงทุนผ่านกองทุนนะคะ การที่เราจะบอกได้ว่าเราเรียนรู้ได้ไหมจากเหตุการณ์เดิมเนี่ยให้ดูที่วิธีการเล่าค่ะ อย่างที่เก๋เคยบอกนะคะ ตอนที่เก๋ยังไม่ได้เรียนรู้จากมันเนี่ย เก๋ก็เที่ยวไปเล่าว่ามันไม่ดี คือเรามีมุมมองทางลบต่อมันไปเลยนะคะ เรายังเล่าถึงปัญหา เราพูดถึงมันในแง่ไม่ดี แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเราเจ็บฟรี เพราะว่าเราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราขอบคุณมันได้ เราเอามาเล่าได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราผ่านมันมาได้ยังไง ก็ถือว่าเราได้เรียนรู้จากมันแล้วนะคะ เพื่อนๆใครที่มีเหตุการณ์อะไรที่เราเคยเข็ดกับมันนะคะ ลองกลับไปเรียนรู้มันใหม่ค่ะ มีมุมมองกับมันใหม่นะคะ แล้วก็เราจะได้เอาเหตุการณ์เหล่านี้มาเล่าเป็นประสบการณ์ให้ลูกหลานฟังก็ยังดีนะคะแนวคิดหรือว่า mindset สุดท้ายนะคะ ก็คือหาประสบการณ์ของตัวเองค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลย โดยเฉพาะคนที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ ลูกๆหลานๆทั้งหลายนะคะ เพราะว่าการอ่านหนังสือการฟังชีวิตของคนอื่นเนี่ย มันจะไม่มีประโยชน์อะไรกับเราเลย ถ้าเราไม่เอามาใช้ ไม่เอามาทำให้เป็นประสบการณ์ของตัวเองนะคะ คิดง่ายๆว่าเวลาที่เราอ่านทฤษฎีการว่ายน้ำ การปั่นจักรยานนะคะ หรือว่าไปดูคลิปการทำอาหาร เราจะไม่สามารถทำเป็นค่ะ เราจะไม่สามารถปั่นจักรยานได้ เราจะไม่สามารถว่ายน้ำได้ ถ้าเราไม่ลงไปทำนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเรียนรู้อะไรมา ขอให้เอามาใช้ให้เป็นประสบการณ์ของตัวเอง เพราะว่าต่อเนื่องไปยังข้อที่แล้วนะคะ ข้อที่สอง คือถ้าเกิดเราไม่มีประสบการณ์ เราไม่เรียนรู้จากมันเนี่ย เราก็จะไม่โตนะคะ ถ้าเกิดเป็นเด็กๆ เก๋ก็จะบอกเลยว่าให้ออกไปผิดพลาดบ้างค่ะ แต่ว่าให้กับชอบนะ อย่าให้ถึงตาย ล้มละลายแบบถ้าตายไปเลยเราก็เรียนรู้จากมันไม่ได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะออกไปผิดพลาดเนี่ยก็ต้องให้มีความรอบคอบอยู่ด้วยนะคะ เรื่องของการเรียนรู้เนี่ยอ่านหนังสือเยอะดี เรียนเยอะเนี่ยดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรียนไปเรื่อยๆ แต่ไม่เอามาใช้เนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วนะคะ ที่เก๋ไปร่ำเรียนมานะคะ หลักการเนี่ยเขาบอกว่าให้หาความรู้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงมือทำเลยค่ะที่เหลือเนี่ยไปเรียนรู้เอาหน้างานนะคะ ซึ่งเก๋ก็ลองเอามาปรับใช้มันก็จริงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราสะสมความรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะยิ่งไม่กล้าทำค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า มันยังไม่ใช่ มันยังไม่ดีนะคะ แต่ว่าวันใดที่เราลงมือทำไปแล้วนะคะ มันก็จะเกิดความผิดพลาดอะค่ะ แล้วเราก็เรียนรู้จากมัน แล้วก็เราก็ทำใหม่ แล้วก็ทำใหม่ แค่นั้นเองนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ที่เราออกไปใช้ชีวิตนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ บอกเลยว่าเลี้ยงลูกเนี่ยอย่าดูแลประคบประหงมมากจนเกินไปนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงิน ถ้าลูกเป็นวัยรุ่นเขาค่อนข้างโตแล้วนะคะ ให้เขามีส่วนควบคุมเงินของตัวเองนะคะ ให้เขามีส่วนในการควบคุมการใช้จ่ายเงินของตัวเอง ให้เขามีประสบการณ์ด้านการเงินของตัวเองนะคะการมีประสบการณ์เนี่ยมันก็มีอยู่ได้หลักๆสองแบบเนาะ ก็คือประสบการณ์ที่เราตั้งใจที่จะไปมีมัน หรือว่าแล้วแต่บุญแต่กรรมเราไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็คือถ้าเกิดอายุมากแล้วนะคะ อย่าง อย่างตัวเก๋เองเนี่ย การที่เก๋จะออกไปหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้นะคะ ก็คือกลับไปเรียนรู้จากประสบการณ์เดิมค่ะ ขุดมันขึ้นมานะคะ แล้วก็เรียนรู้มันใหม่นะคะ อันนี้ก็ช่วยได้นะคะ แต่ถ้าเกิดอายุยังน้อยนะคะ เก๋แนะนำว่าอยากให้ตั้งเป้าหมายค่ะว่าเราอยากมีประสบการณ์เรื่องนี้ แล้วออกไปลุยออกไปเรียนรู้มันเลยนะคะ เก๋อยากยกตัวอย่างให้ฟังเป็นเด็กคนหนึ่งที่เก๋ชื่นชมเขามากๆเลยนะคะ คือคุณนาฟิสจากเพจสมองไหลนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้จักนะคะ คือนาฟิสเนี่ยตอนที่เขาเพิ่งเรียนจบนะคะ เขาก็มีความฝันอยากจะเป็นผู้ประกอบการ แต่ว่าด้วยความจำเป็นบ้านก็ไม่ได้มีเงินอะไรเยอะใช่ไหมคะ เขาก็ต้องไปเป็นลูกจ้าง เป็นพนักงานประจำเหมือนพวกเราทุกคนเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าการเป็นพนักงานประจำของเขาเนี่ย เขาตั้งใจที่จะไปเรียนรู้ไปเก็บประสบการณ์เพื่อเอามาเป็นเจ้าของธุรกิจ ดังนั้นเนี่ยการทำงานของเขาทุกอย่างเนี่ย mindset ของเขาจะไม่ใช่ mindset ลูกจ้าง จะเป็น mindset ของผู้ประกอบการเลย ก็คือทำงานเกินเงินเดือนอะเรียนรู้ทุกอย่างให้มากที่สุดนะคะ จนเขาทำงานอยู่ไม่กี่ปีเองอะเพราะว่าช่วงโควิดอะเขาก็ออกมาทำกิจการของตัวเอง แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ แล้วก็ยังเอามาเขียนหนังสือถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับคนอื่นได้อีกนะคะ ชื่อหนังสือว่างานประจำสอนทำธุรกิจนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ double เลย ตอนนี้เขาก็มีธุรกิจของตัวเองด้วย แล้วก็แถมยังเอาประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยมาเล่าผ่านหนังสือได้ด้วยนะคะ เก๋อยากจะย้ำนะคะว่าเรื่องของเราประสบการณ์ของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะคะ การเติบโตของเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เราก็เติบโตในแบบของเราเองนะคะ ถึงย้ำว่าข้อหนึ่งเนี่ยสำคัญมากๆ เราต้องรู้จักตัวเราเองก่อนนะคะ ว่าเราเป็นแบบไหนแล้วเราจะเติบโตยังไงในเส้นทางของเรานะคะเก๋ขอสรุป สาม แนวคิดเพื่อควบคุมชีวิตและการเงินของตัวเองนะคะ แนวคิดแรกค่ะ ต้องรู้จักตัวเองเพื่อตั้งเป้าหมายที่เราต้องการจริงๆ แล้วก็หาวิธีที่ตรงจริตตรงกับพื้นนิสัยของเรานะคะ แนวคิดข้อที่สองนะคะ คือเรียนรู้จากสิ่งที่เคยทำผิดพลาด เราต้องสามารถเล่าหรือแบ่งปันประสบการณ์ได้ว่าเราผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ยังไง ถึงแสดงว่าเราได้เรียนรู้จากมันแล้วนะคะ ส่วนแนวคิดข้อสุดท้ายข้อที่สาม ใช้ชีวิตค่ะ ออกไปตั้งใจหาประสบการณ์ ออกไปทำผิดพลาดเยอะๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอายุเยอะแล้วเนี่ยก็เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ได้ค่ะหวังว่าในวันนี้ ลูกๆหลานๆและเพื่อนๆนะคะ จะได้ไอเดียในการเอาไปปรับใช้เพื่อควบคุมชีวิตและการเงินของตัวเองนะคะ ถ้าเกิดคิดว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์ออกไปนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังหรือว่าแชร์เก็บไว้ฟังเองก็ได้นะคะ และถ้าเกิดว่าชอบหรือว่าถูกใจคอนเทนต์นี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เก๋ๆแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า ในวันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ